และสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ ผมจะทำการพาทุกคนมาดู ไอ ดี เทพ ALLSTAR เจ็ดดาว สิบหก ตัวแบบบึ้มบึ้มและมีเทพเบียวที่ตอนนี้ราคาโคตรจะสูงเลย จะเป็นยังไงนั้นฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งที กด Subscribe กดกระดิ่ง และเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอวันนี้กันเลยครับ และสำหรับคุณผู้ชมคนใดที่สนใจก็ร้าน Happy Store เลยนะครับ ไอ ดี เทพเทพคูคูตั้งแต่หลักร้อยสามร้อยก็มีนะครับ ไปจนถึงหลักพันก็ลองมาดูก่อนได้นะครับ อีกทั้งยังมีบริการเติม Robux rate ดี การันตีความปลอดภัยด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย แวะมาดูก่อนได้ครับ รีวิวรหัสเทพออสตาใน อี พี ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไอ ดี เทพนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับผม เอาล่ะทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม และขออภัยมากๆที่ลงช้านะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยศึกษาตัวละครออสตาเป็นอย่างหนักมากๆนะครับ บวกกับว่าช่วงนี้เนี่ยก็หารายได้เสริมโดยการมาขาย ไอ ดี นะครับไหนๆก็ไหนๆที่ผมจะขาย ไอ ดี เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราทำการมารีวิวให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่า ไอ ดี ในร้านเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม ซึ่งแค่เห็นแค่นี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะคิดว่ามันตึงมากแล้วใช่ไหมผมก็จะบอกเลยว่ามันตึงมากๆครับผมเป็น ไอ ดี ที่ตึงที่สุดที่มีในร้านเลย ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง sub ด้วยนะครับเย้และเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิว ไอ ดี นี้กันเลยดีกว่านะครับรหัสนี้นะครับเป็น ไอ ดี สะอาดไม่มีการผูกเมลไม่มีการผูกเบอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับขอเปิดให้ดูก่อนเลยตรงหมวกนะครับนี่นะครับไม่มีหมวกเขียวนะจ๊ะทุกคนไม่มีหมวกเขียวก็คือยังไม่เคย verify ยืนยันอีเมลนั่นเองถือว่าปลอดภัยครับ ไอ ดี นี้นะครับเลเวลสองร้อยสิบหกนะครับซึ่งขอพรไปกี่ครั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ Star Pass นะครับเลเวลเก้าสิบหกนั่นเองอ๋อเรียกว่าเจ้าของนี่เขาแบบขยันฟาร์มจัดๆเลยนะครับส่วนเพชรกับเงินนี่ก็จะจนๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันจะไปหนักตรงตัวละครนั่นเองซึ่งตัวละครนั้นจะมีอะไรกันบ้างขอนั่งพักแล้วรีวิวเลยแล้วกันนะครับเต้อเด้อโอ้โหเปิดคลังมาอย่างนี้นี่ผมบอกเลยว่าเราจะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับโบโลสเจ็ดดาวคูเลอร์เจ็ดดาวคิริโตะเจ็ดดาวส่วนตัวนี้ผมเรียกว่าเจ้าหญิงน้ำเจ็ดดาวผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับใครรู้สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยและไฮไลท์เด็ดเทพเบียวเจ็ดดาวอุ้ยเทพในเงาของเรานั่นเองนะครับลองใส่ blessing กันสักหน่อยสิลองลองถอด คูเลอร์ถอดอันดูซิชาโดนี่นะครับก็จะมีแบบว่าผ้าคลุมของคนเบียวๆนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ละ ตัวนี้เนี่ยราคาล่าสุดที่ผมเห็นนะปัจจุบันอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบคือเขาไม่ขายกันแล้วนะคะ พันสองร้อย บวกๆและตอนนี้นะครับโหโคตรแรงเลยอิจิโกะเจ็ดดาวนี่กัสเจ็ดดาวเดียโบโลเจ็ดดาวทันจิโร่เจ็ดดาวโบลี่เจ็ดดาวเมลิโอดัสเจ็ดดาวไอเซนหกดาวโซโลเจ็ดดาวโทมุระเจ็ดดาวถ้าจำไม่ผิดเจ้าตัวนี้ชื่อว่าชิการาคิโทมุระหรืออะไรสักอย่างคือชื่อโคตรยาวเลยเป็นตัวที่อยู่ใน My Hero Academia ที่แบบเป็นตัวแบบเอามือปิดหน้าแบบเนี้ยเท่ๆเลยเจ้าเดกุเจ็ดดาวว้าว เจ็ดดาวใน ไอ ดี นี้คือหลายๆตัวคือหาไม่ได้แล้วหรือเปล่านะครับม็อบเจ็ดดาวตัวนี้คือ damage บึ้มบึ้มเลยอลังการงานสร้างนะครับแล้วก็ส่วนของใน ไอ ดี ผมก็จะเลื่อนช้าๆแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเทียบๆตกหล่นหรือเปล่าอู้นี่ครับมีไอจังด้วยนะครับเออเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้นะครับนี่มีเวนอมนะครับมีออฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือผมคิดว่าของค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยผมจะค่อยๆเลื่อนไปช้าๆทุกคนก็ดูเอานะครับนี่มีแบบว่าสำหรับคนที่เอาไปเล่นแบบ เอ เอฟ เค ด้วยอะไรด้วยก็เนี่ยบอทสิบเจ็ดตัวนี้เลยใช่ไหมที่แบบว่า เอ เอฟ เค ดีสามารถหกดาวก็มีนะครับอ่าฮะนี่นี่นี่เลื่อนมาเลื่อนมาตึ๊ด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 นี่มีโมอาด้วยครับก็เอาไปอีโวกันเอาเองผมก็จะเลื่อนไปห้าดาวเนี่ยมีอะไรอีกไหมเอ่ยสำหรับของไอดีก็ประมาณนี้เลยแหละมั้งแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการไปลองลง Infinity ด้วยเซตมั่วๆของผมนะครับขอดูเซตนี่โอ้โหอันนี้คือเซตที่เอ่อเขาจัดไว้อยู่แล้วนะครับจะจัดใหม่ก็ได้นะทุกคนไม่ว่ากันแล้วแต่ทุกคนเลยเดี๋ยวผมจะลองไปลง Infinity สักรอบหนึ่งนะครับไอเรามาโผล่กันที่โหมด Infinity แล้วนะครับทุกคนผมลงตัวผลิตเงินไปก่อนเลยแล้วก็มีคูณสามนะครับทุกคนส่วน game pass ก็ตรงนี้ครบเลยนะ game pass ครบ <laughs> โคตรคุ้ม คือแค่เทพเงาตัวเดียวก็พันกว่าๆแล้วอะครับแล้วไอดียังสะอาดอีกโอ้ยสุดยอดซึ่งที่ผมเนี่ยรีวิวช้าก็ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนคือผมไปศึกษาว่าเออตัวละครไหนเป็นตัวไหนอย่างน้อยก็แบบอย่างน้อยก็รู้ชื่อกว่าตอนแรกคือตอนแรกผมเนี่ยแทบไม่รู้ชื่อเลยว่าเจ็ดดาวมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็รู้เกือบแทบจะหมดแล้วค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเนาะบวกกับช่วงนี้ก็มี live stream ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะตามมาดูเนี่ยก็ช่องนายฟ้อนต์ช่องนี้เลยนะครับไลฟ์เกือบทุกวันนะจ๊ะทุกคนจุ๊บๆเดี๋ยวเรามาลงไอจังกันดีกว่าจึ๊บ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  up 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 ซึ่งไอจังนะครับก็ผลิตเงินด้วยแล้วก็ buff damage ด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดกราฟิก เอ้าไม่ใช่ผมกดผิดผมเผลอปรับภาพ low oh my god ภาพกากชิบหายเดี๋ยวเราจะลองลงเทพในเงาสักตัวหนึ่งตรงนี้โอเคมันลงได้แค่ตัวเดียวป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเทพเดียวเราลงได้แค่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมและเราก็ทำการ up ไปเลยรัวๆอันนี้ผมอัปเกรดมาถึงขั้นที่เจ็ดนะครับซึ่ง damage อยู่ที่สี่ล้านแปดคือมี orb ไฟด้วยนะลืมบอกไป speed อยู่ที่ห้าวินาทีระยะการโจมตีเก้าสิบนะครับกว้างมากแล้วก็สามารถกด skill ได้ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมลงหนวดดำไว้ slow มอนตามจุดต่างๆก่อนแล้วกันโอเคและตอนนี้เราก็อัพหนวดดำลงหนวดดำประจำจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเทพเงาเราอัพได้อีกขั้นหนึ่งโอ้โหตอนนี้ damage อยู่ที่หกล้านแล้วยังอัพได้อีกสองล้านนะครับแล้วก็ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้นที่สิบเนี่ย damage อยู่ที่เก้าล้านแล้วก็ speed ห้าวินาทีระยะหนึ่งร้อยสิบก็คือทั่ว map เลยสามารถกด skill ได้เดี๋ยวผมจะลองกดใน wave ที่สักห้าสิบแล้วกัน <laughs> ห้าสิบค่อยลองกดนะแล้วก็เดี๋ยวจะลง cooler ไว้สักหน่อยไอค่อนข้างที่จะบังมากเลยนะเนี่ยไอแบบคอนเสิร์ตชุดโตอะครับผมไอเปิด auto buff ไว้เลยแล้วกันเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นไอกันแบบไหนอะนะซึ่งพอไอ buff damage แล้วเนี่ยเทพเบียวของเราก็ damage สามสิบสอง เอ็ม กันเลยทีเดียว oh my god จังเยอะครับและตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการลงกองทัพเจ้าทันจิโร่นะครับผมโห บอกเลยว่าคอมไม่แรงมีกระตุก ไหนใครเล่น ALLSTAR แล้วมือถือกระตุกบ้างครับ หรือคอมกระตุกคอมเมนต์หน่อยเร็วและผมเนี่ยก็จะทำการอัพเออทันจิโร่ให้ max ไปเลยเติบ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 เรียบร้อยกองทัพทันจิโร่เป๋ๆนิดนึงนะครับผม และตรงนี้ก็เป็นกองทัพคูลเลอร์ก็เนี่ยเจ้าคูลเลอร์ก็จะเป็นตัวละครที่ damage ยี่สิบสอง เอ็ม แล้วก็จะวิ่งชนมอนด้วยแรงเลือดที่มีเท่ากับ damage เลยครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเดินทางมาถึง wave ที่ เจ็ดสิบ กันแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยวผมเริ่มกด skill ของเทพเบียวให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่าครับ มา Atomic Orange Let's go กดแล้วเป็นไงอะโอ้โอ้โอ้โบไฮแล้วผมดูไม่รู้เรื่องอะใคร โอ้ยใครดูรู้เรื่องไปก่อนเลย คอมกูจะระเบิดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนดู skill ของเจ้าเทพเบียวก็แล้วกันนะทุกคน ก็ขอบคุณช่องคนนี้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าเป็นยังไง
捕まえた。
ซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมแต่อาจจะปิดเสียงนิดนึงกันโดนลิขสิทธิ์อะนะ ก็มาดูกันนะครับ Oh my god แต่ว่าเสียงเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เขาใส่เอฟเฟกต์เฉยๆนะทุกคน ก็จะประมาณนั้นละกันคร่าวๆนะครับทุกคน ผมคิดว่าของผมเนี่ยน่าจะแบบปิด cutscene ไว้หรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับ กลับมากันแล้วครับ และเมื่อกี้เนี่ยโปรแกรมตัดคลิปผมก็เด้งเฉยเลยนะ ก็ไปได้ไกลประมาณ แปดสิบ กว่า wave นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บี เนาะทุกคนอ่ะจึ๊บและสำหรับใครที่อยากจะรับน้องไปดูแลต่อนะครับ ก็อยู่ราคาที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยสำหรับ ไอ ดี นี้ ได้เทพเงา เจ็ด ดาว สิบหก ตัวรวมแล้วทั้งหมด ไอ ดี สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอาบน้ำมาใหม่อะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ใครอยากจะแวะลงมาดูก่อน หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้ตึงไหมครับ ตึงไหมครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ จะเป็นรหัสโหดยังไงจะโหดกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวไว้รอชมแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนจบด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ ใครที่ดูจบ ไว้เจอกันครับ เย้